สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็เช้านี้ก็มีฝนตกลงมานะครับ เดี๋ยวเขมชาติ ชาแนล ก็จะพาไปดูวิถีชีวิตหรือว่าไปดูแม่ค้าเหมือนเช่นเคยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปต่างจังหวัดเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมได้นะครับ แต่ช่วงนี้เราก็ไปดูน้องส้มหรือว่าคุณยายกันว่าวันนี้เขาขายอะไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับผม สวัสดีครับน้องส้ม
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องส้มนะฮะ
สู้ตายอยู่คนเดียวเลยค่ะ
เชิญครับ เชิญเลยครับ
ข้าวจี่ ข้าวจี่ไม่ขายอันนี้
วันนี้น้องส้มก็
น้ำมันไม่
นี่ฮะ
มีแล้ว
ขายเหมือนเช่นเคยนะฮะ จ้า ถึงฝนจะตกน้องส้มก็ขายเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ครับ วันนี้มี
ไปซื้อของมาท่าน
แกงเขียวหวานนะครับ แกงเขียวหวานแล้วก็
หวานลูกชิ้นปลากรายจ้า
อันนี้ยำอะไรฮะ
ยำหัวหมู
ยำแล้วก็ โอ้โห กับข้าวน่าทาน
ผัดหอยลาย
ผัดหอยลาย
แล้วก็ นี่ฮะ จ้อปู
จ้อปู
ปลานิลแดดเดียวทอด
ปลานิล จ้ะ แล้วก็มีขนมหวาน อันนี้ฮะ ขนมจีน วันนี้สวัสดีจ้าคุณยายจิต
จ้ะ
วันนี้คุณยายยังไม่ตั้งร้านเหรอฮะ
คุณยายหยุด
วันนี้หยุดเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ หยุดหนึ่งวัน
ไปซื้อของไม่ทันเมื่อวาน อุ้ย ทำไปธุระข้างนอกกลับมา
ครับ
ไปหาช่างมาซ่อมเครื่องซักผ้าอีก
ก็เลย อ๋อ ก็เลยไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทัน
เตรียมของไม่ทันนะฮะ
เครื่องซักผ้าเสียเหรอ
นี่ครับ คุณยายก็เตรียมของไม่ทันนะครับ
ทำให้หมดไป 300 ชาเนี่ย ชาน้ำเต้าหู้
นี่ครับ คุณยายไม่ได้ขายนะฮะ วันนี้ขายแต่น้องส้มนะฮะ วันนี้น้องส้มก็มีกับข้าว
อะไรอ่ะ
คิดค่าข้าว
นี่ฮะ ขายเหมือนเช่นเคยนะฮะ น้องส้ม
เห็นบ่
มีกับข้าวอร่อยอร่อยน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ
นะ วันนี้ไม่ได้ขายของ
โอ้โห กับข้าวน่าทานมากนะ มาอุดหนุนน้องส้มได้นะฮะ ถึงแม้ฝนจะตกน้องส้มก็สู้เหมือนเช่นเคยนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ เมื่อกี้นะฮะ ฝนตกมา นี่ตกมาแรงแล้วครับ เมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วนะครับ นี่ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับผม นี่ท้องฟ้านะฮะ นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ นี่ฮะ หลังจากที่ฝนตก เช้าๆอย่างนี้ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบเหงานิดหนึ่ง เพราะว่าเด็กปิดเทอมนะครับ ผู้ปกครองก็ไม่ต้องไปส่งเด็กนะครับ ช่วงนี้เด็กๆอยู่บ้านก็อาจจะนอนตื่นสายนะ เพราะเป็นช่วงปิดเทอมนะครับ
แกงเหรอ ขนมจีนเอาไหม
นี่ครับน้องส้มก็ ตักแกงรอลูกค้านะลูกค้ามาสั่งไว้ทานที่บ้านนะฮะนี่ก็ตักแกงตักอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ ตักแกงอันนี้ก็คุณยายนวลนะฮะ
ยายอยากกินหลายอย่างแน่เลยหนูว่าเนี่ย
สวัสดีครับคุณยายนวล
คุณย่า
สวัสดีจ้า
โอ้โหเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
ฝนมันตกเลยไม่ออกแล้วกำลังขา
ไม่ ออกกำลังแล้วเหรอ
ขนมจีนแกงเขียวหวานไปนั่งกินในบ้านสบายใจ
นี่ฮะคุณยายนวลก็มาอุดหนุนน้องส้ม ด้วยนะครับ วันนี้ครับ
ฝนตกเดี๋ยวไม่สบายย่า
นี่ฮะ
อ๋อเดี๋ยวออกมาไม่เป็นไร
นี่ฮะ
ออกมากิน
เอาไปทำไมเนี่ยเห็นป่ะเปลือกอ่ะไม่เอา
จะเริ่มกินเจแล้ววันสองวันนี้แล้ว
แล้วเกินกินเจใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ยังซื้อใส่บาตร
อันนี้ก็
อ่ะนี่นะ
กางร่ม
นี่นะคะ พี่เขมชาติโอ้โหน้ำใจงามมากเลยแอดมินของเรา
ให้น้องส้มหน่อยฮะ นี่ฮะ
ช่วยน้องส้มกลางร่มนะคะ โหน่ารักมากเลย
นี่ฮะ ให้ลูกค้า อันนี้วันนี้ให้แม่ค้าเป็น
คน
ตากล้องให้นะ
เขาเรียกอะไรคนดี
สีหมู่บ้าน
สีหมู่บ้าน
สีหมู่บ้านพี่
นาสมยิงชาติกิจ
ขอบคุณครับ
<laughs> นี่
ต้องมอบสายสะพายให้กับ
นี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก
พี่อะไรนะ
เขมชาติครับ
พี่เขมชาติ
พี่เขมชาติ
โอ้ยขอบคุณมากพี่
โอ้
นี่ก็ลูกค้าประจำของน้องส้มนะคะคนนี้
เนี่ย
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้เยินยอ
คือป้าเจนเจน
โอ้พี่ขอบคุณมาก ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ติดตามเพจของเขาได้เลย
โอ
เข้มชาติชาแนลคัะ
ขอบคุณคร บขอบ่คุณครับขอบคุณครับครับ
โอเค
จ้า
นี่ฮะก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะครับนี่ฮะ
อ๋อ
ขอบคุณคุณพี่นะครับนี่ฮะวันนี้ก็มาเป็นลูกค้าน้องส้มนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะ
โอ้ถ้าไปใส่บาตรตรงนู้น
นี่ฮะสำหรับวันนี้ก็ นี่ครับบรรยากาศภายในหมู่บ้านคุณพี่ก็ จะตื่นตั้งแต่เช้าๆนะครับนี่ครับ
อ๋อ แต่หลวงตาก็ยังเข้า
มาอุดหนุนข้าวแกงน้องส้มได้นะครับช่วงนี้ฝนหยุดแล้วครับผม นี่ครับกับข้าวน้องส้มวันนี้นะฮะน่าทานทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะผัด
ร่มไทยส้ม
นี่ฮะ ผัดหมูนะผัด หูหมูแล้วก็ นี่ฮะผัดหอยลาย แล้วมีน่าจะเป็นปูจอแล้วก็ปลาทอดนะฮะแล้วก็มี
เอาประจิตบริไทย
ขนมหวานนี่ฮะขนมหวานนะฮะวันนี้ก็มีสังขยา ก็ยังกล้วยเล็บมือนางก็เหลือเท่านี้ฮะเหลืออันเดียวแล้วก็มี
แม่มันเปียก แม่หนูเช็ด
ขนมจีนนะฮะวันนี้ฮะโอ้โห กินกับแกงเขียวหวานนะฮะนี่ฮะ กินกับแกงเขียวหวานหม้อใหญ่ๆวันนี้เหลือเท่านี้นะครับ FC นะฮะนี่ฮะหม้อเบิ่มเทิมนะเหลือเท่านี้นะฮะนี่ฮะหม้อใหญ่มากนะครับ นี่ฮะรีบมาอุดหนุนน้องส้มได้นะฮะนี่ฮะ แม่ค้าก็รอ ลูกค้าอยู่นะฮะวันนี้
ตายสิแม่พี่
อันนี้ก็คุณยายติ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะคุณยายติ๋มนะฮะนี่ก็ออกมา
ทุกๆคน
โอ้ยขอบคุณคุณยายนะนี่มาแล้วนะฮะมา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
รวยกันทุกคนนะคะ
ครับ
งวดนี้ปัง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 
นี่ฮะคุณยายบอกอวยพรให้ FC ทุกท่านโชคดีนะฮะปังๆกันนะครับ
งวดนี้สาธุสาธุ
ครับ คุณยายขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
พอหวยนี่พูดเป็นเนาะ
ทุกท่านโชคดีนะฮะ ปังๆกันทุกคนนะครับงวดนี้นะครับ นี่ฮะอย่าลืมมาอุดหนุนน้องส้มนะฮะแม่ค้าก็ยังรอ FC เหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวันนะครับ นี่ฮะรีบๆมานะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่านะฮะถ้ามาหลัง7 โมงหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับโอ้เด้คุณลุงก็มาอุดหนุนน้องส้มถ้าไม่ได้อุดหนุนนี้
ใจจะขาด
ใจจะขาดใช่ไหมฮะ
เรียกลุงเรียกพี่
อ๋อคุณพี่บอกว่าใจจะขาด ห้ามผ่านเลยใช่ไหมขี่ผ่านนี้ไม่ได้นะ
วันไหนไม่กินนอนไม่หลับ
นี่ฮะลูกค้าน้องส้มนะนี่ฮะ
ภาษากินอะไรคะ
อันนี้ก็คุณลุงตาสวัสดีครับ วันนี้ไปทำงานเหรอครับ วันนี้ไปทำงานไหมครับ วันนี้
ทำงาน
โอ้โหนี่ฮะคุณลุงตานะฮะก็มาอุดหนุนน้องส้มได้นะฮะนี่ฮะ
จ่ายให้นี่
ครับนี่ก็คุยกันสัพเพเหระนะฮะนี่ฮะก็กับข้าวน้องส้มนะฮะยังรอ FC แล้วก็ท่านผู้ที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ เข้ามาอุดหนุนน้องส้มได้นะครับ เช้านี้นะครับ กับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะลูกค้าน้องส้มก็มา
แต่จะซื้ออันนี้
เหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวันนะมาอุดหนุนน้องส้มนะฮะนี่ฮะ
บอกอีกอย่างมาซื้ออีกอย่างมาดอกส้ม
ขนมจีนปากก็ขายนะจ๊ะ
นี่ฮะ
ของหวานก็
ลูกค้าน้องส้มน่ารักทุกคนนะฮะมาอุดหนุนน้องส้มทุกวันนะครับนี่ครับ
ปลาไหมจ๊ะเหมือนเดิมนะจ๊ะปลา
ต้มว่าสิห่อข้าวต้มเอาตอบเยอะบ่มีเอามันบ่ได้ขายบ่ได้ถ้าขายรถสมองมาที่เก่า
สวัสดีครับแม่จอม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อย ครับ นี่ครับแม่จอมก็
ลาเขียวหวานปลา
อุ้ยเขียวหวานวันนี้อร่อยอร่อยแม่
เขียวหวานค่ะจัดเลย
นี่เนี่ยฮะแม่จอมอุดหนุนน้องส้มแล้วนะฮะบอกจัดเลยน่าทานนะแม่วันนี้เนาะน่าทานมากแม่วันนี้ แกงเขียวหวานอ่ะ
จ้า
เนี่ยจะหมดแล้วนะเนี่ย
กล้วยเอาไหมคะ
นี่ฮะ
ขนมเอาไหมคะ
ก็แม่จอมก็มาอุดหนุน
อะไรอ่ะ
น้องส้มเหมือนเช่นเคยนะฮะนี่เนี่ย
โอเคเอา
เป็นลูกค้าที่น่ารักทุกวันนะฮะคุณยายนะครับ คุณแม่จอมนะฮะนี่ฮะเนี่ยมาอุดหนุนน้องส้มเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้
น้ำมียังคะ หน่อยเดียวเองเหรอ
นี่หลวงตาก็มาบิณฑบาตก็มารับบาตรนะฮะวันนี้นะครับนี่ฮะ ก็
ตักแกงปลากายให้หน่อยนะ
ย่าขนมจีนไหม
คุณยาย
ย่าไม่เอาขนมจีนท้องย่าไม่ดี
เนี่ย คุณยายคุณแม่จอมยายจิตก็ใส่บาตร
เอาอะไรบ้าง
เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะนี่ฮะ
โต
นี่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้เทวดาคุ้มครองตัวข้าพเจ้าพร้อมทั้งลูกหลานบริวารทุกคน
หลวงตานิมนต์ก่อนนะคะ
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
นี่ครับหลวงตา มันก็มารับ บาตรทุกเช้านะฮะภายในหมู่บ้านนะครับ
แกงเขียวหวานให้ย่าด้วย
สาธุ สัพพิติโยวิวัชโตความจันไรทั้งปวงจงบำรัดไปสัพพโรโควินาศโตโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาแต่ภวังวันตรายโยอันตรายอย่าได้มีแก่ท่านสุขีติกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนขอความสุขสวัสดีสุขภาพจงดีและโชคดีขอจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิดสาธุบุญ
สาธุสาธุสาธุนะฮะ รับบุญด้วยกันครับ FC ครับ
สาจะได้หัวเราะไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว
นี่ครับ สำหรับเช้านี้นะครับฝาก FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขมชาติ
ฝนตกเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ออกมา
ชาแนลด้วยนะครับ คลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ต้มข้าวปลาให้ ย่าตัวนะ ตัวที่วัด